ต้องค่อยๆไป สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า เกรซทำไมสวมถุงมือล่ะ เราอยู่ในโรงเรียนนะไม่ใช่ข้างนอก เมื่ออยู่ที่ไหนเนี่ยอ่าเธอเอาขนมเข้ามาในห้องเรียนไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ โดนจับซะแล้ว หยุดนะ เธอเอาอะไรมา คืออะไรเนี่ย ลูกโลก มาดูกัน ใช่แล้วมันคือเค้ก เธอผ่านฉันไปไม่ได้หรอก ห้ามเอาเค้กเข้ามานะ ออกไป งั้นก็มารอนักเรียนคนต่อไปกัน ฉันต้องเอาเค้กเข้าไปให้ได้ เกือบสำเร็จแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย เกรซ สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า ครูบอกว่าห้ามเอาเค้กเข้ามาออกไปเดี๋ยวนี้ เป็นวันที่ดีจริงๆ อะไรนะ ไม่ เกินไปแล้วนะ ห้ามขนมชิ้นใหญ่แบบนี้ในโรงเรียน สุดท้ายฉันก็เข้ามาได้ ผ่านเข้ามาได้แล้ว ในที่สุดฉันก็จับได้ เกรซเอาเค้กเข้ามาอีกแล้ว ครูจะไม่ให้เธอเข้าห้องเรียน เอาคืนไปสาวน้อย อ้าเขาบ้าบ้าบ้าอย่ากำลังพุ่งมาหาฉัน โอ๊ย ราบเป็นหน้ากองแม่นจริงๆ เกรซเท่าเค้กมาอีก ครูจะโทรหาผู้ปกครองเธอแน่ ขอตัวกระเป๋าหน่อยสิ อืม ไม่มีอะไรมีแต่หนังสือเรียน เธอคงเข้าใจแล้วหลังจากผ่านไปสิบครั้งเข้าไปได้ ขอบคุณค่ะคุณโมนิก้า เยี่ยม ครูเชื่อสนิท ฉันแอบเอาขนมเข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ ฉันเอาขนมเข้ามาชิ้นเดียว แต่ว่ามันไม่ธรรมดาไงลิลลี่ ฉันเอาเค้กก้อนใหญ่มา มันซ่อนที่ไหนนั่นเหรอ อืม กระเป๋าเป้ของฉันคือเค้ก เดี๋ยวฉันจะหั่นให้ดู อืม ดูนี่สิ ฮะ เธอเอาเค้กเข้ามาได้จริงๆเหรอเนี่ย พระเจ้า ใช่ ถึงล้มเหลวหลายครั้ง แต่ในที่สุดฉันก็ชนะครูได้ ตอนนี้ฉันจะได้กินเค้กแล้ว น่ากิน อยากลองจังเลย ลิลลี่ แล้วเข้า อืม อร่อยจัง ดีจังเลย ให้ฉันกินด้วยนะ แน่นอนเอาไปสิ ขอบคุณ โอ้ อร่อยจังเลย เกรซนี่มันเจ๋งมาก แล้วก็อร่อยเกินบรรยาย ฉันรู้ รีบกินก่อนที่ครูโมนิก้าจะมาเห็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทำให้การเรียนคณิตสนุกขึ้น อร่อยจัง ไปห้องเรียนกันเถอะ หยุดนะ ครูไม่อนุญาตให้เอาขนมเข้ามาในห้องเรียน ทิ้งขนมลงถังขยะเดี๋ยวนี้ ทั้งหมดเลยเหรอคะ แต่ยังมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ต้องเยอะ หนูไม่ให้ เกรซอย่าดื้อนะ เอาขนมมาให้ครู ทิ้งเดี๋ยวนี้ อ๋อฮะ ฮะ ใครปิดไฟ เอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่เอง โอ้ไม่นะ ครูใจร้ายจังเลย เกรซ เข้าไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ในที่สุด แล้วนักเรียนอยู่ไหนกันหมดนะ โอ้เควนตินชุดน่ารักจังเลยวันนี้หวัดดีฮะคุณโมนิก้าหวัดดีจ้าหวัดดี โอ้ ทำไมต้องใส่หมวกแบบนี้ด้วย เธอซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่านะ อ๋อจริงด้วยน้ำอัดลม แบบนี้เอาเข้ามาไม่ได้ ต้องทิ้งถังขยะ เข้าห้องเรียนไปเตรียมตัวเรียนได้ ครูจะเรียกเธอไปที่หน้ากระดานคนแรก โอ้ย สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า หยุดก่อนนะ ต้องตรวจอาหารก่อน เธอซ่อนขนมไว้ที่ไหน โชว์กระเป๋าสิ ก็ได้ค่ะดูเลย มันไม่ใช่ของหนูนะ จ้าแน่นอน เธอต้องไปเล่าที่ห้องครูใหญ่อีกครั้ง ครูจะยึดขนมทั้งหมด เทลงในถังขยะให้หมดเลย ทีนี้ก็เข้าห้องเรียนได้ ฉันติดป้ายไว้มากมายแต่พวกนี้ไม่สนใจเลย พวกเด็กนี่ มีใครมาเรียนอีกไหม ดูเหมือนไม่มีแล้ว โอ้ดีจัง ฉันจะกินขนมหวานทั้งหมดนี่ นี่เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ในนี้มีแต่ของโปรดฉันทั้งนั้น และช็อกโกแลตก็เยอะมากมาย ฉันอยากกลับบ้านเร็วๆแล้วก็ไปกินทุกอย่าง อืม คุณโมนิก้าคะโอ้เป็นโอกาสของเราแล้ว เอาขนมขึ้นมา เดี๋ยวเข้าสาวๆ เงียบๆนะเดี๋ยวครูตื่น รีบกลับเข้าห้องกันเถอะ ฉันมีหมากฝรั่งเยอะมาก อยากแบ่งให้เพื่อนกินจัง อ๋อคุณโมนิก้ามาแล้ว คุณโมนิก้าฮะขอเข้าห้องเรียนได้ไหม หลังจากตรวจสอบเท่านั้นนะ เธอมีขนมก็ยอมรับมาซะ ครูรู้ว่าเธอมีช็อกโกแลตซ่อนอยู่ เอาออกมาเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า นี่ไงออกมาแล้วเยี่ยม สุดยอด ตอนนี้เข้าห้องเรียนได้แล้ว แต่ช็อกโกแลตของผม ครูโมนิก้าต้องยึดไปหมดแน่นอน ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะใช้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าเป็นเล็บหลากสี มันดูเหมือนของจริงและครูโมนิก้าต้องไม่สังเกตแน่ๆดูเล็บใหม่ของฉันสิหลายที่ติ หยุดก่อน ต้องตรวจขนมนะ ครูจะตรวจสอบกระเป๋าของเธอให้หมด อย่างละเอียด ไม่มีอะไร อืม ในปากหรือเปล่า ฮะ ไม่มี แล้วที่หูล่ะ ดูสะอาดหมดจด เธอสามารถไปได้ เดี๋ยวก่อนนะ เล็บเธอดูแปลกๆจังเลยลิลลี่ ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่ทำเล็บใหม่ ว้าวเลิศมากครูก็เพิ่งมาทำเล็บมา เข้าไปได้แล้วลิลลี่ เล็บน่ารักจริงๆ ว้าว ฉันเข้ามาได้แล้ว เกรซดูเล็บของฉันสิ ว้าว ปังมาก ใช่ แต่เธอต้องอึ้ง มันคือเล็บที่กินได้ กินได้จริงๆนะ อะไรอะเป็นไปได้ยังไง ได้สิ นี่ไง มันคือเล็บที่เป็นหมากฝรั่ง และคุณโมนิก้าไม่สังเกตด้วยซ้ำ ฉันแอบเข้ามาในห้องเรียนได้อย่างสบายๆ อร่อยจัง อืม ไม่อยากจะเชื่อ ฉันรู้สึกไม่ดี เกรซเธอโอเคปะช่างเถอะกินต่อดีกว่า เป็นคลิปที่ตลกจังเลยต้องเอาไปให้เควนตินดู เขาต้องขำท้องแข็งแน่ ต้องอย่างนี้สิเจ๋ง โอ้ ดูนี่สิตลกจังฮะ สุดยอด เออ คุณโมนิก้ายังอยู่ตรงนี้ ไม่นะ แบบนี้ฉันเข้าห้องเรียนไปกับช็อกโกแลตไม่ได้แน่ๆ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย เอาช็อกโกแลตมาปลอมเป็นโทรศัพท์กัน สิ่งที่ต้องทำก็คือเป็นรูปโทรศัพท์ออกมา แล้วก็มาห่อช็อกโกแลต แบบนี้ สุดยอด ไม่มีใครเดาได้แน่ว่ามีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน ถ้าฉันไม่รู้ ฉันก็คงเดาไม่ถูก มาตรวจสอบ life hack ของฉันกันเถอะ เอาโทรศัพท์จริงไว้ตรงนี้ แล้วไปกับช็อกโกแลตกัน สวัสดีครับแม่ ทุกอย่างเรียบร้อยดี สวัสดีครับคุณโมนิก้า หยุดนะ นั่นคืออะไร ผมคุยกับแม่อยู่อ้าวจริงเหรอ งั้นก็ไปได้ เย้คุณเชื่อ เอ่อ เสียงมาจากไหนนะเจมมี่ เธอมีโทรศัพท์สองเครื่องเหรอ ดูเหมือนฉันจะถูกหลอก เจมมี่ อะไรอยู่ในกระเป๋านะคุณรู้ว่ามีโทรศัพท์จริงๆอยู่ในนั้น ใช่ครับ ผมมีโทรศัพท์สองเครื่อง และแม่ก็โทรมาทั้งสองเลย ไม่จริงครูรู้หมดแล้ว โทรศัพท์เครื่องหนึ่งกินได้แน่นอน เอามานี่สิ หน้าตาดูเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นช็อกโกแลตแน่แน่ไม่ มันไม่ใช่ โอ้ย ฟันฉัน โอเค เออไม่นะเฮ้อฟันหัก ลาก่อนครับ เออ ขออันนี้ด้วยนะครับ โอ้ ฉันลืมกินอาหารเที่ยงไปเลย ไปกินในห้องเรียนดีกว่า เกิดอะไรขึ้นนะ คุณโมนิก้าอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย ช็อกโกแลตไม่ได้นะ เกรซ โอเคเข้ามาได้ ลิลลี่ ไม่ ป๊อปคอร์นก็ไม่ได้ ให้ตาย เควนตินเธอจะเข้าห้องเรียนหรือโรงอาหาร อืม ไปห้องเรียนไม่ได้แน่ ต้องเคลียร์อะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันนึกได้แล้วล่ะ เอาอาหารไปซ่อนในหนังสือเรียนดีกว่า ในที่สุดหนังสือเรียนคณิตก็มีประโยชน์ มื้อเที่ยงของฉันลงไปได้อย่างพอดี ครูโมนิก้าไม่สังเกตเห็นแน่นอน ไปทดสอบกัน ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ต้องเข้าห้องเรียนได้แน่ โอ้ลิลลี่ขอยืมแว่นตา ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยใส่แว่นแล้วดูฉลาดขึ้นเยอะ ไปห้องเรียนกันเถอะ หยุดก่อน เธอเอาอะไรมาน่ะ หนังสือคณิตเหรอ มันดูแปลกๆนะ อ๋อ ใช่แล้ว เควนตินหนังสือกลับหัวน่ะ ทีนี้ก็เข้าไปห้องเรียนได้แล้ว ขอบคุณฮะคุณโมนิก้าโอ้ย นึกว่าครูจับได้แล้ว ตอนนี้ได้กินมื้อเที่ยงแสนสุข ไม่ต้องการแว่นตาอีกต่อไปฉันหิวมาก เริ่มจากนักเก็ตกัน กลิ่นหอมสุดๆโอ้เควนตินเอาแมคโดนัลด์เข้ามาได้ไงฉันก็อยากกิน อืมอร่อยจังเลย สุดยอดไปเลยเควนตินนายคือตำนานนายทำได้ยังไงเนี่ย ได้อยู่แล้วเอาเลยกินเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะได้กินด้วยกันทั้งหมด ในล็อกเกอร์ของฉันมีแฟนต้าสุดโปรดอยู่เสมอฉันชอบมากๆ แต่ครูไม่ยอมให้เอาเข้าไปในห้องเรียนแน่ โอ้ลิลลี่ไงจ๊ะเธอเป็นคนที่ฉลาดมากครูภูมิใจในตัวเธอนะ เอาล่ะต้องจริงจัง โอ้เกรซไงฉันเริ่มเรียนเคมีและฉันคลั่งไคล้มากๆรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามาผสมกันแต่ฉันก็ไม่รู้หรอก จะไปทดสอบที่บ้านนะ อ๋อใช่แล้วฉันสามารถเอาน้ำอัดลมใส่หลอดทดลองได้เธอหัวเราะอะไรเนี่ย เอามาให้ฉันนะขอบคุณไปได้แล้ว โอ้ยได้ยังไงกันเนี่ยของฉันนะ สุดยอดก่อนอื่นต้องเทสารเคมีออกให้หมด ออกให้หมดเลย เอ้ยอย่าแหยง นี่ก็เหมือนกัน หวังว่าพอลนจะไม่รู้ว่าฉันเป็นคนทำนะ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อคุณโมนิก้าต้องไม่ชอบเรื่องนี้แน่ จากนั้นก็เทน้ำหวานใส่ลงไปในหลอดทดลอง เยี่ยมมาก มีตั้งหลายรสชาติ สวยงาม โอ้ สวัสดีค่ะคุณโมนิก้าสวัสดีจ้ะเกรซเธอสนใจวิชาเคมีด้วยเหรอน่าประทับใจ เก่งมาก ขอบคุณค่ะขอเข้าห้องเรียนได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อนครูต้องเอาอะไรให้เธอดูก่อนนะตามครูมานั่งตรงนี้ แล้วเธอจะอึ้งเพราะครูก็ชอบวิชาเคมีเหมือนกันถึงแม้ครูจะเป็นครูฟิสิกส์ก็ตามมาลองผสมสารของเรากันเถอะครูรู้จักการทดลองที่ปลอดภัยอยู่นะ เทลงไปแบบนี้ จากนั้นก็ใช้อีกหลอดนึงเทลงไปเลย แล้วก็อีกหลอด อืมทำไมมันไม่ได้ผลล่ะ โอ้เกรซขอให้ครูหลอดหนึ่งสิจ๊ะ อ๋อไม่ค่ะ คุณโมนิก้าอย่านะ อย่าขี้งกสิเทลงไปเลยและเกิดปฏิกิริยา เออมีบางอย่างแปลกๆเออ อะไรกันเนี่ยมันไม่ควรเป็นแบบนี้สิกินเหมือนน้ำอัดลมเธอทำมันลงไปเกรซหนูอธิบายได้ค่ะ หนูจะดื่มให้หมดเลย เดี๋ยวจะเกิดปฏิกิริยาในตัวหนู อะไรนะ พวกเด็กแสบนี่ หลานรักต้องการอะไรจ๊ะ ทุกคนช่วยทำเค้กให้หนูหน่อยนะคะ เชฟทำได้อยู่แล้ว การทำออเดอร์ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมืออาชีพอย่างฉัน เอาแม่พิมพ์ทรงกลมมา ตัดตรงกลาง เราจะมีเค้กสามชั้น แต่ละชั้นต้องเคลือบด้วยครีมแสนอร่อยให้ทั่ว ชิ้นแรกพร้อมแล้ว มาทำชิ้นที่สองได้ แบบนี้แหละสมบูรณ์แบบต่อไปเป็นชิ้นที่สาม น่ากินเวอร์ สวยงามจัง ทาครีมให้ทั่ว จากนั้นเกลี่ยให้เรียบเนียน และตอนนี้เราต้องการน้ำผึ้ง โอ้คุณย่า ปล่อยน้ำผึ้งค่ะ ไม่มีทาง ย่าต้องการมันมากกว่า หนูเห็นมันก่อนนะ เอาน้ำผึ้งมาให้ย่าซะดีๆ งั้นก็เอานี่ไปเลยอ๋อแม่จ๋า เอาฟันออกไปที ต้องยอมให้คนแก่สิ แล้วฟันของย่าอยู่ที่ไหน ย่าต้องใช้มันด้วย พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ไปลงมือกันได้ ก่อนอื่นเทน้ำผึ้งลงไปตรงกลางเค้ก สวยจังเลย และจากนั้นก็เอาครีมมา แล้วก็มาตกแต่งกัน ส่วนด้านบนย่าจะตกแต่งด้วยขนมหวานแสนอร่อยอย่างเยลลี่ หลานย่าต้องชอบมากแน่ๆ เพราะหลานของย่าชอบกินหวาน Ew. นั่นน่ากินเหรอคะ ฉันใช้ฮับบ้าบับบ้าดีกว่า โอ้แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะงั้นต้องลองแบบนี้ด้วยฟัน เร็วเข้า มันไม่ได้ผล แต่ฉันมีเลื่อยนะ ระวังตัว หยุดก่อนหลานรัก เดี๋ยวย่าจะช่วยเปิดเองจ้า นี่ไงเห็นไหม ขอบคุณค่ะคุณย่า คุณย่าสุดยอดเลย และหมากฝรั่งก็อร่อยกว่าน้ำผึ้งตั้งเยอะ แถมยังเป็นรสสตรอเบอรี่ด้วย อดใจไม่ไหวแล้วต้องลอง แล้วก็ดูนี่สิ เป็นลูกโป่งด้วย สนุกจัง แต่ว่าฉันยังมีหมากฝรั่งอีกกล่องหนึ่งนะ เอามาตกแต่งด้านนอกของเค้กกัน ให้มันสวยงามและก็สม่ำเสมอ ฉันเห็นแม่ทำแบบนี้เสมอ มันสวยมาก และจากนั้นก็ทาครีมให้ทั่ว และต่อไปก็ติดด้วยฉลาก เป็นเค้กหมากฝรั่ง เธอพูดถูก ใช้อย่างอื่นดีกว่าไม่ใช่น้ำผึ้ง ฉันเลยเลือกน้ำเชื่อมสกิทเทิลส์ ฉันรู้ว่าเด็กๆทุกคนชอบมัน หมายความว่าฉันต้องชนะแน่ มันจะเป็นเค้กสายรุ้ง และตกแต่งให้ทั่ว เป็นไงเธอชอบฉลากของฉันไหม อีกอย่างมันกินได้ด้วยนะ ตอนนี้พร้อมแล้ว กินให้อร่อยนะ โอ้เย่มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย หนูหิวสุดๆ โอ้มันเขียนว่าสกิทเทิลส์ต้องอย่างนี้สิ มันน่ากินจังเลย โอ้ใช่ หนูชอบลูกกวาดสกิทเทิล สุดยอดไปเลย ส่วนเค้กชิ้นนี้ดูเหมือนมาจากคุณย่า หนูจำเยลลี่ของเธอได้ ไส้น่าสนใจจัง แล้วมันคืออะไรนะ มันคือน้ำผึ้ง เจ๋งอะ ไม่เลวเลยหนูชอบ และเราต้องกินเยลลี่ด้วย สุดยอด แต่หนูยังต้องลองเค้กชิ้นที่สาม มันคือรสหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า ว้าว มีหมากฝรั่งข้างในจริงๆด้วย สุดยอดเลย ดูนี่สิ หนูเป่าลูกโป่งได้ด้วยนะ เจ๋งอะสนุกจัง แล้วก็อร่อยด้วย พี่สาวฉันนะ โอ้ฉันเหรอ สุดยอดไปเลยขอบคุณนะ หลานย่าเก่งจริงๆ แล้วต่อไปคืออะไร เราเราอยู่นะ ทุกคนทำบ้านขนมปังขิงให้หนูหน่อยนะคะ ฮะ บ้านขนมปังขิงเหรอ แล้วมันต้องทำยังไงอะ โอ้ ไม่มีปัญหาจ้ะย่าก็ชอบกินเหมือนกัน โอ้ เธอมาถูกที่แล้ว ฉันมีอาวุธสุดพิเศษสำหรับสิ่งนี้ด้วย มันคือมีดที่คมที่สุดในโลก มันสามารถตัดเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ที่ต้องการได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะได้บ้านกัน วางลงไปในถาดอบ จากนั้นก็เอาไปเข้าเตาอบได้เลย แล้วก็รอ คุณย่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ หนักจังเลย ย่าจะใช้ผักที่สดใหม่ที่สุดที่ย่าปลูกเองสำหรับหลานสาวของย่า ของหวานมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ งั้นมาสร้างบ้านจัดผักดีกว่า หั่นทุกอย่างให้เป็นชิ้นน่ารักน่ารัก และต่อไปย่าต้องการครีมชีส และช้อนตักแบบพิเศษ ตักออกมาแบบนี้ และจากนั้นเกลี่ยให้เป็นรูปร่าง เยี่ยมมาก จากนั้นก็เพิ่มแครอทและแตงกวา อยากจะเชื่อมทุกส่วนด้วยครีมชีส มันทั้งสวยงามและก็แข็งแรงมาก บรอกโคลีด้วยนะอย่าลืม ตอนนี้มันสมบูรณ์แบบ จะยุ่งยากไปทำไมในเมื่อเราสามารถใช้คุกกี้สำเร็จรูปได้ ไม่ต้องตัดหรืออบอะไรทั้งนั้น แค่จุ่มในนูเทลล่าแล้วก็มาเชื่อมต่อกัน เอาล่ะ เหลือแค่ต้องมีหลังคา ปิดก่อนนะ เร็วเข้า เย่ ฉันทำสำเร็จ ตอนนี้ต้องใส่มัชเมลโล่ด้วย ยูฮู ฉันทำได้น่ารักจัง โอ้ ฉันลืมไปเลยว่าต้องปิ้งมัชเมลโล่ด้วย ที่เผาของฉันแรงมาก มันเจ๋งดีแต่ต้องระวังด้วยนะ โอ้ ไม่จริง ทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเผาบ้านตัวเองอะฝันร้ายชัดๆเลย แบบนี้แย่แน่ๆเชฟไม่สามารถให้ครัวถูกไฟเผาได้ รถดับเพลิงกำลังมาแล้ว เพื่อช่วยเธอด้วยครีม ไปเลยรีบไป เลวร้ายที่สุดเลย ทำยังไงดี โอ้ วิปครีมเหรอ บอกมันจะช่วยได้นะ โอ้ ไฟดับแล้ว ขอบคุณค่ะเชฟ โอ้พระเจ้า เชฟจัดการได้ทุกอย่างเสมอแหละ ได้เวลาวางบ้านขนมปังบนฐานของฉันแล้ว จากนั้นก็บีบครีม ดูนี่สิ มันน่ากินแค่ไหน ตอนนี้ขาดแค่ลูกกวาดและก็อมยิ้ม บราโวน่ากินเวอร์ และนี่คือปล่องไฟ เหมือนเราอยู่ในวันปีใหม่เลย เราเสร็จแล้วน้องสาว โอ้ว้าว สุดยอดไปเลย อืม แล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอ้แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนจะมีแค่หมี่ที่กินได้ งั้นหนูจะกินมันแล้วกัน ไม่ อันนี้ไม่ชนะแน่นอน โอ้ คุณย่าสร้างบ้านจากผักงั้นเหรอ ก็ยังดีกว่าของพี่สาวและไม่มีกลิ่นที่น่ากลัวเท่าด้วย แต่รสชาติน่าขยะแขยงอยู่ดีอะ แต่บ้านขนมปังขิงหลังนี้สิ เหมือนกับที่หนูวาดไว้เป๊ะๆ หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ ลูกอมก็เยอะมากด้วย งั้นมาลองประตูกันเลย อืม อร่อยจังเลยอะ แถมยังมีอมยิ้มด้วย หนูมีความสุขจัง บ้านที่อร่อยที่สุดก็คือเชฟ นี่มันวิเศษจริงๆ เธอบอกว่าผู้ชนะก็คือเชฟ นั่นคือฉันเองฮาเลลูยา เอาล่ะหลานรัก ครั้งนี้หลานต้องการกินอะไรจ๊ะ อีกแป๊บเดียวค่ะ เรียบร้อย หนูอยากกินเบอร์เกอร์ โอ้เบอร์เกอร์ มันง่ายเกินไปแล้ว โอ้ฟาสต์ฟู้ดอีกแล้วเหรอ ไม่มีประโยชน์เลย เจ๋ง เธอมาถูกที่แล้ว ฉันมีโดนัทอร่อยๆเต็มกล่องเลย ฉันสามารถใช้มันแทนขนมปังได้ด้วย และไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรทั้งนั้น แค่ผ่าครึ่ง และมันจะออกมาเป็นเจ๋งสุดๆ โดยเฉพาะถ้าเราใส่ช็อกโกแลตลงไปเป็นไส้ แต่มันเกินอ่ะ อ๋อไม่ต้องกังวลนะ เราสามารถจัดการได้เดี๋ยวนี้ แค่นี้ก็พอดีแล้ว ต่อไปก็เพิ่มเยลลี่รสเปรี้ยวหวาน และเพิ่มน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป อืม ฉันอยากกินด้วย เอ้ย มันก็แค่ก้อนน้ำตาลนะ ส่วนเบอร์เกอร์ของฉัน มันจะเป็นขนมปังสีสดใส สามชิ้น เอามาหั่นเป็นครึ่งนึง และจากนั้นมาปั้นเนื้อทอดกัน วางลงไปบนกระทะ และกดด้วยไม้พาย รับประกันว่าเราจะได้รูปร่างในอุดมคติ พร้อมแล้ว เนื้อสุกดีมาก จากนั้นวางไว้บนขนมปัง และอย่าลืมมะเขือเทศด้วย และนี่เป็นชีสแสนอร่อยที่ส่งตรงมาจากฝรั่งเศส ใส่ซอสมะเขือเทศเล็กน้อย และเบอร์เกอร์สุดหรูก็พร้อมแล้ว โอ้ย เธอชอบขนมปังของย่าไหมเชฟ น่ารักจังค่ะ พวกเธอไม่มีโอกาสชนะหรอก หลานสาวของย่าต้องชอบดีไซน์ของย่ามากที่สุด ข้างในใส่สลัด และจากนั้นเนื้อรูปหัวใจ เพราะว่ามันทำมาจากความรัก แตงกวามะเขือเทศ และขนมปัง โอ้โหหลานรัก พอได้แล้วจ้า โอ้จริงด้วย ทันแทน พร้อมแล้วค่ะ โอ้สวยจังเลย เบอร์เกอร์ทั้งหมดดูน่ากินสุดๆ งั้นก็มาเริ่มจากที่ไม่ธรรมดาที่สุด แต่ว่ามันชุ่มเกินไปและช็อกโกแลตก็เลอะเทอะด้วย ไม่ล่ะหนูไม่อยากกินมันเลย ส่วนมินิเบอร์เกอร์จานนี้สิ ดูสวยงามแล้วก็สดใสมาก ไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวนะ แต่มีสามชิ้น อืม อร่อยจัง ฉันชอบนะ เหลือจานสุดท้ายแล้ว โอ้ น่ารักจังเลย ชัดเลยว่าคุณย่าเป็นคนทำ และที่สำคัญมาอร่อยมากๆด้วย คุณย่าคะ ย่าชนะแล้ว ย่าเหรอ โอ้พระเจ้า ขอบคุณนะจ๊ะหลานรัก นี่คือรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับย่าเลย